ครับพี่ครับไอ้รถที่ว่าติดต่อซื้อทาง TikTok เนี่ยแล้วก็ เราโอนเงินไป1,500ครับ
ใช่ครับ
มันไป สะดุดตรงไหนที่ว่าไม่ได้รถและเสียตังค์ไปอะ
ก็ตามที่ตกลงกันไว้ คือวางดาว1,500แล้วก็ส่งเดือนละ1,200กว่าบาทนะครับ
อืม
แล้วก็มาอีกทีหนึ่งก็มีค่า อะไรนะที่ว่า
โอนกรรมสิทธิ์นะ
โอนกรรมสิทธิ์ อีก4,999คือ ไม่ได้เหมือนกับที่คุยกันไว้ตั้งแต่แรกอะครับ
คือพี่ว่าถ้าเกิดพี่โอนไอ้4,900ค่าโอนกรรมสิทธิ์อะไรเนี่ย พี่คิดว่าพี่ได้รถไหม
<laughs> ก็คงไม่ได้แล้วครับก็รู้ตั้งแต่นี่แล้วครับ
อืม พี่ครับแล้วมันมีเอกสารอยู่ตัวหนึ่งที่มันขอของพี่ไปแล้วมันไปเอาเป็น รูปหน้าทะเบียนรถมาให้อ่ะพี่ว่าเป็นของจริงหรือของปลอมอันนั้นนะ
ก็ดูแล้ว ไม่น่าจะใช่ครับ
อืมเพราะรถยังไม่ได้ซื้อขายเลยเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับยังจ่ายตังค์ไม่หมดคง แล้วผมก็ต้องไปเซ็นอะไรอย่างเงี้ยด้วยครับผมไม่ได้เซ็นไงมันจะไปเป็นชื่อผมได้ไงฮะ
แสดงว่าเอกสาร ชิ้นนั้นอ่ะคาดว่าน่าจะเป็นของปลอมเนาะพี่เนาะที่เขาทำขึ้นมาให้เราหลงเชื่อเนาะพี่เนาะ
ใช่ น่าจะใช่ครับ
อืมดีนะพี่ไม่ได้โอนไปคือสรุปว่าเหตุการณ์เนี้ย คือรถเนี่ยไปติดต่อซื้อขายกันเจอใน TikTok ใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
แล้วก็
add ไลน์กัน
add ไลน์คุยกันก็เลยเกิดแชทสนทนาที่พี่ให้ดูเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เบื้องต้นอ่ะพี่โอนไปแค่1,500เนาะ
ถูกต้องครับ
แต่จริงๆอ่ะยอดทั้งหมดที่เขาจะให้พี่โอนไปอ่ะก็คือเกือบ7,000เลยใช่ไหมพี่
ถูกต้องครับใช่ครับ
อืมแต่เรายังไม่ได้หลงกลโอนไป
ใช่ครับ